สวัสดีทุกคนนะครับ ผมบอสจาก Panasonic นะฮะและวันนี้นะครับจะมาพูดคุยกันนะครับถึงแอปที่เป็นกระแสแรงที่สุดในตอนนี้นะครับก็คือ Disney Plus Hotstar ครับผม โดยในวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับทาง Disney Plus Hotstar Thailand นะฮะก็ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับเรียกได้ว่าเป็นกระแสที่แรงนะครับเต็มโซเชียลมีเดียเลยนะฮะหลายคนก็ต่างตั้งหน้าตั้งตารอนะครับเพื่อจะได้รับชมคอนเทนต์อย่างถูกลิขสิทธิ์ในบ้านเรานะฮะซึ่งก็มีคำถามนะครับเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับว่าทีวี Panasonic ของเราเนี่ยสามารถที่จะรองรับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ Disney Plus Hotstar เนี่ยมาเพื่อรับชมได้หรือไม่นะฮะ ตรงนี้ต้องตอบก่อนเลยนะครับว่าถ้าเป็น Panasonic Android TV นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนี่ยมาเล่นได้นะครับมารับชมคอนเทนต์ได้นะฮะ โดยที่ทาง Disney Plus Hotstar นะครับมีการแจ้งสเปคเข้ามาเบื้องต้นนะครับ อุปกรณ์ขั้นต่ำที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาได้นะครับก็ต้องเป็นอุปกรณ์ที่เป็น Android นะครับที่เป็นเวอร์ชันเจ็ด ขึ้นไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นกล่อง Android Box นะครับหรือว่าจะเป็นกล่องของค่ายอื่นนะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาได้ถ้าสเปคตรงนี้ถึงนะครับแต่สำหรับ Panasonic Android TV นะฮะที่เริ่มต้นที่ระบบปฏิบัติการตั้งแต่ เก้า นะครับขึ้นไปนะฮะจนปัจจุบันเนี่ยใช้ระบบปฏิบัติการที่เป็นเวอร์ชันสิบ แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าสามารถดาวน์โหลดผ่านแอป Google Play Store ได้เลยนะครับผม นี่หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับแอป Disney Plus Hotstar ของผมเนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมจะลองเปิดให้ดูนะฮะอ่าหน้าตาใช้งานก็ประมาณนี้เลยนะครับในการใช้งานนะครับครั้งแรกนะฮะก็ให้เรานะครับเข้ามาทำการล็อกอินที่ My Account ก่อนนะครับผมโดยนะครับตรง My Account ตรงนี้เนี่ยก็จำเป็นต้องสมัครใช้บริการก่อนนะสำหรับอัตราค่าบริการนะครับก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะครับของค่ายมือถือที่ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับการเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับหลังจากที่เราเนี่ยสมัครแพ็กเกจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราต้องทำการยืนยันนะครับผ่านเว็บเบราว์เซอร์ในมือถือก่อนนะครับโดยนะครับก็เข้าไปที่เมนูเข้าสู่ระบบครับผมจากนั้นนะฮะให้ไปที่ตรงหน้ากรอกหมายเลขนะครับให้เราเนี่ยกรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่เราได้ทำการสมัครไว้นะครับจากนั้นเนี่ยให้เรารอข้อความตัวเลขสี่หลักตรงนี้เนี่ยนำมาใส่นะครับในเว็บเบราว์เซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นการยืนยันการใช้งานเรียบร้อยนะครับสำหรับมือถือครับผม สำหรับขั้นตอนถัดไปนะครับเราก็จะทำการยืนยันนะครับบนทีวีครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะสามารถดูบน Panasonic Android TV ได้นะครับขั้นตอนยืนยันนะครับไม่ยากเลยนะฮะให้เราเนี่ยเตรียมมือถือนะครับโทรศัพท์ที่เราเนี่ยทำการลงทะเบียน Activate เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เข้าไปที่เว็บตรงนี้นะครับ hotstar dot com slash th activate นะฮะแล้วก็ให้เราเนี่ยใส่รหัสนะครับสี่ตัวนะครับไปในมือถืออีกครั้งหนึ่งนะครับแค่นั้นเองครับก็จะทำการล็อกอินเพื่อยืนยันตัวตนนะครับเข้าใช้งานใน Panasonic Android TV ได้แล้วครับผม ครับทั้งหมดนี้นะฮะก็เป็นขั้นตอนนะครับสำหรับการใช้งานแอป Disney Plus Hotstar นะครับบน Panasonic Android TV ครับผมสำหรับคำถามนะครับที่มีคำถามว่าถ้าเป็น Panasonic รุ่นที่ไม่ใช่ AndroidTV นะครับยังเป็นระบบที่เป็น Smart ที วี My Home Screen เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ไหม ตรงนี้ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าอาจจะต้องรออัปเดตนิดนึงนะครับหรือถ้ามีอุปกรณ์นะครับที่เป็นกล่อง Android Box อื่นๆนะครับก็สามารถนำมาเชื่อมต่อแล้วก็ดาวน์โหลด Disney Plus ได้นะครับใช้งานไปก่อนได้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับมีคำถามนะครับก็สามารถสอบถามได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ